สาระเพื่อสุขภาพโดยศูนย์สุขภาพเบส สารพัดน้ำมันพืชใช้อย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุด คุณผู้ฟังครับ น้ำมันที่สกัดจากพืชมีหลายแบบหลายชนิดครับ เชื่อว่าหลายคนยังไม่ทราบว่าน้ำมันแต่ละชนิดนั้นเหมาะกับการปรุงอาหารแบบไหน ลองมาฟังกันว่ามีอะไรบ้างครับ น้ำมันมะกอกชนิด Extra Light เหมาะสำหรับการทอดไม่อมน้ำมัน ให้ความร้อนทั่วถึง ไม่ควรทานสดหรือทำน้ำสลัด น้ำมันมะกอกชนิด Extra Virgin เป็นไขมันดี เหมาะกับการทำน้ำสลัดหรือผัดกับพาสต้า ไม่ควรผ่านความร้อน น้ำมันมะพร้าวลดการอุดตันในเส้นเลือด ช่วยควบคุมน้ำหนักได้ นำไปหมักเนื้อหรือผัดได้ น้ำมันดอกคำฝอย เร่งการเผาผลาญไขมันดีต่อผิวพรรณ ปรุงอาหารได้และทาผิวพรรณได้ น้ำมันข้าวโพด ทนความร้อนได้สูง มีกลิ่นหอม เหมาะกับการทอด น้ำมันปาล์ม มีไขมันอิ่มตัว เหมาะสำหรับการทอด น้ำมันชนิดนี้จะไม่เกิดควันเมื่อทอด รู้อย่างนี้แล้วอย่าลืมคำนึงถึงน้ำมันที่จะต้องใช้อย่างถูกวิธีด้วยนะครับ สนับสนุนสาระน่ารู้โดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแบนเนอร์ อาหารเสริมเพื่อช่วยในการเจริญเติบโตของร่างกายให้เป็นไปตามปกติและแข็งแรง อยากให้คุณพร้อมเพื่อทุกวันของชีวิต สาระเพื่อสุขภาพโดยศูนย์สุขภาพเบส